ปิงปองนำกันครับมื้อนี้สิเป็นตัวใดเนาะ สาธุสาธุเด้อแม่เด้อขอให้มาตรงๆขอให้มาตรงๆสาธุสาธุ หมายเลข4ครับ หมายเลข4 ครับผม
เลข 4ครับ ตัวแรกเลข4
โอ้ยมือสั่น
ครับท่านผู้ชมครับ มื้อนี้บ่าวหน่องก็มาขอโชคขอลาภจากแม่ฮันนี่ครับ ในคืนวันพระครับท่านผู้ชมวันพระที่2ครับเดี๋ยวมาเบิ่งกันนะครับว่า แม่ฮันนี่สิเมตตาให้บ่าวหน่องได้เลขตัวใดครับท่านผู้ชม มื้อนี้ก็สีสว่างเลยเนาะ
ฮะ หน้าตาดีวะ มีถูกการหนึ่งบ่ใหม่ เห็นปะ จุดจังได้กับบ่ใหม่เห็นบ่ นะ บ่ยอมใหม่เลย ยืนหนึ่งบ่แม่เพิ่นให้ละหนึ่ง แม่ครับมื้อนี้ผมบ่าวหน่อง เขยอีสานใต้แล้วก็ไอ้กบหน้า จะมาขอโชคกับแม่ งวดวันที่16มีนา65 3ตัวท้าย ลอตเตอรี่รางวัลที่1ขอให้แม่มอบโชคให้ลูกหลาน คืองวดวังหัน07ลูกหลานก็ได้รับโชคไป ก็ได้เงินแสน งวดนี้ขอให้แม่ให้โชคกับลูกอีกนะครับ พ่อจะได้ปลดหนี้ปลดสินได้มีเงินใช้บ่ขาดมือ ได้ส่งลูกเรียนได้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เด้อแม่เด้อขอเมตตาแม่อีกนะครับสาธุสาธุสาธุ แม่ให้แล้วเด้อนี่หนึ่ง
หนึ่ง
บ่ใหม่
หนึ่งอย่างนี้
จุดบ่ใหม่เลยถูก
ใจดอกทั้งหมด
7ดอก
เอ้า
หนึ่ง
แต่ว่าบ่ใหม่ดอกหนึ่ง
17บ่
16บ่
16 17ก็ได้ เดี๋ยวมาลุ้นเลขธูปครับ โอ้ย คืออยู่ไกลกัน มือคือสั่น มือสั่น มื้อนี้มือสั่น ขนลุกนำ
เห็น รู้สึกว่าแนมเห็นตัวเลขอยู่เทิงหัวหนอง
แม่นบ่ เอาแป้งทา
มีบ่
เอาดูดิ เห็นอะไรดำๆ เนี่ย ทำแก้วไปกันละ
เป็นเลขหยัง บอกนำเด้
ดำๆ เหรอ เห็นคือไข่ตัวเลขเนาะ
ดำๆ ตรงกลาง
เออ นี่ คล้ายๆ ตัวเลขเลย คล้ายๆ 59
ฮะ
คล้ายๆ 59
ในหน้าผากนี่บ่
ในผม
ในผม
จมๆ ดำๆ
นี่บ่
เออ เบอร์ 5 ละ เออ
59 บ่ มานมานมาน แม่ให้ละ
อีหลีเด้อเนาะ ตัวเลขเนาะ
สาธุ สาธุเด้อแม่เด้อ ขอให้เลขมาในเลขธูปงวดธูปนี่ สิเป็นเลขล่าง หรือสิเป็นเลขบน หรือสิเป็นรางวัล ท้ายรางวัลหยังก็ได้ ขอให้ได้โชคทุกผู้ทุกคนครับผม สาธุ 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 เลขขึ้นมาเลยนี่ แม่ให้ละ มาเบิ่งเอาเด้อครับเด้อ มารับโชคไปนำกัน เอามือสั่น สาธุ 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 เดี๋ยวก่อนจะมาลุ้นเลขธูป เดี๋ยวบ่าวหน่องสิจับปิงปองอีกนะครับ งวดว่าหันเกือบแตกสามตัวได้จำได้บ่ บ่าวหน่องจับได้ 096 เลขออก 905
ผิดแต้มเดียว
ผิดแต้มเดียว
ผิดแต้มเดียว แน่งว่า เดี๋ยวมาเบิ่งมื้อนี้ครับ สิเป็นตัวใดนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันครับ ปิงปองนำกันครับ มื้อนี้สิเป็นตัวใดเนาะ สาธุ สาธุเด้อแม่เด้อ ขอให้มาตรงๆ ขอให้มาตรงๆ สาธุ สาธุ หมายเลข 4 ครับ หมายเลข 4 ครับผม
เลข 4 ครับ ตัวแรกเลข 4
โอ้ย มือสั่น เดี๋ยวมาเบิ่งตัวที่สอง ตัวที่สามครับ 4 หยัง 489 หรือ 495 ขอมันหมานเด้อแม่เด้อดิ โชค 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 เก้าอีหลีครับ
49
49
เห็นครับ 49 ครับ โอ้ย มือสั่น ขนลุก
49 หรือ 46
ตัวที่สองครับ หมายเลข 9 ครับ เดี๋ยวมาเบิ่งตัวที่สามครับ
ตัวที่สามออกมาถ้าเป็นเลขหานี่
เนาะ
เออ
สาธุ เปิดกระเป๋าล่อรับโชคเลยนะครับ เด้อสุผู้สุคน มัน49เนาะ
49
ตัวที่สามครับ หมายเลข0ครับ
490
490
490ครับ
490หรือ 460เนาะ
490 490ก็ได้460ก็ได้ครับผม เด็กปิงปองแม่ฮันนี่นะครับบ่าวหนองจับมือนี้ครับผม โอ้ยมือสั่น จะได้กะ งวดนี้ขอให้ทุกคนนะครับเนาะรับโชคไปนำกันครับเดี๋ยวมาลุ้นเลขธูปนำกันครับผม เลขธูปตัวแรกมาแล้วครับผม ของบ่าวหนองเนาะมือนี้มาขอแม่ฮันนี่หมายเลข1ครับผม หมายเลข1ครับ สังเกตเบิ่งดีๆนะครับมองนี้นี่มองมุมๆนี่ เลขแตกได้นี่มองนี้ นี่ครับ
เลขยังบ่น้อง
หมายเลข1ครับผม
ตัวแรกบ่
ตัวแรกหมายเลข1ครับผมเดี๋ยวเรามาลุ้นตัวที่2ตัวที่3กันครับผม ครับ เลขธูปตัวที่2ครับผม หมายเลข4ครับผม14ครับผม14เดี๋ยวมาลุ้น ตัวที่3กันนะครับ สาธุสาธุเด้อแม่เด้อขอให้มาตรงๆครับ14หรือ74ก็ได้ครับผมสาธุสาธุสาธุ
145
สาธุสาธุเด้อแม่เด้อขอให้ทุกคนโชคดี ขอให้ได้รับโชคไปนำกันเด้อแม่เด้องวดวันที่16มีนา65เดี๋ยวเราไปลุ้นเลขธูปตัวที่3กันครับ ครับเลขธูปตัวที่3ครับผม หมายเลข5ครับ145 145ครับผมหรือ745ก็ได้ครับผมนะครับเบิ้งนี้ธูปหมุนนะครับนี่ ธูปหมุน สาธุสาธุเด้อแม่เด้อขอให้มาตรงๆขอให้มาตรงๆ หางเดียว145งวดวันที่16มีนา65ครับผม ศาลแม่ฮันนี่ครับบ่าวหนองมาจุดขอโชคสาธุสาธุสาธุเด้อแม่เด้อรับเงินแสนรับเงินล้านเปิดกระเป๋ารอรับโชคเลยครับ เปิดกระเป๋ารอรับโชคเลยครับโชคใหญ่ครับงวดนี้ สาธุสาธุเด้อแม่เด้อมานมานมานครับผมโชคดีครับ เขยอีสานใต้ครับเพิ่นมาศาลแม่ฮันนี่ครับตามต่องวดที่แล้วครับ เพิ่นจุดได้307ครับผม
ขอธูปนะ
ครับ
ธูปเลขนั่นโอ้ที่จะไปเอากระเป๋า
ไอ้กบหน้าครับ คำแก้วครับ เพิ่นจะมาขอโชคครับ ตามต่อครับ งวดวันที่ 16 มีนา 65 ครับผม งวดที่แล้วคำแก้วเพิ่นจุดได้ 307 ครับผม ถูกเลขท้ายสองตัวครับผม มื้อนี้สิมาตามต่อครับ สาธุ สาธุเด้อแม่เด้อ ขอให้ได้รับโชค ได้เงินหมื่นเงินแสนเงินล้าน เปิดกระเป๋ารอรับโชคเลยครับ สาธุ สาธุครับผม